สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ซินยอจะมาเผยสูตรลับการเตรียมดินปลูกกุหลาบแบบฉบับคนขี้เกียจแต่ดอกสวยเวอร์ การเตรียมดินมีความสำคัญมากนะครับ เพราะถ้าใช้ดินไม่เหมาะสม น้องกุหลาบก็กลับดาวแน่นอน เรียกว่าเลี้ยงปุ๊บตุ๋ยปั๊บเลยทีเดียว ทางภาคใต้ปริมาณฝนเยอะ วัสดุที่ซินยอใช้ก็จะมีแค่ 3 อย่าง เพราะไม่เน้นเก็บความชื้น เน้นระบายน้ำออกอย่างเดียว ไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกพระเอกของเรา ดินปลูกหรือดินถุงนะครับ ซินยอเลือกเอาเฉพาะดินที่ไม่มีขุยมะพร้าวหรือมีให้น้อยที่สุด แล้วอย่าไปเอาดินหน้าบ้านคนอื่นมานะ มันใช้ไม่ได้ อย่างที่สองคือของขวัญจากวัว ก็คือขี้วัวนั่นเอง ใช้ขี้วัวแห้งเท่านั้น อย่าไปเอาขี้วัวเปียกมาใช้นะครับ มันลื่นมือ เพียงแค่คิด ซินยอ ก็ขนลุกแล้ว ใครแพ้กลิ่นก็อย่าดมครับ แต่ถ้าใครไม่อยากจับขี้วัว แนะนำให้เลิกปลูกไปเลย อย่างสุดท้ายก็คือแกลบ แกลบนี่แหละพระเอกเงียบ รากชอนไชดีสุดๆ เรายิ่งกว่าไส้เดือนไชดินอีก ใส่จัดเต็มเลย2ส่วน จากนั้นก็คลุกมันให้เข้ากัน ทำเหมือนตอนเราทำสลัดเลย แต่อย่าเผลอชิมละครับ หรืออาจจะโรยผงเชื้อไตรโคเดอร์มาผสมลงไปด้วยก็ได้ นำดินกุหลาบที่ผสมเรียบร้อยแล้ว ไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ทำทิ้งไว้เรื่อยๆได้เลย ถึงคราวจะใช้ก็แค่ไปตักมา ของแบบนี้ยิ่งหมักนานยิ่งดี และนี่คือสูตรลับฉบับบ้านๆ แต่ดอกบานแน่นอน สูตรนี้เหมาะกับภาคใต้ ภาคอื่นถ้าจะใช้ก็ควรต้องรดน้ำเช้าเย็น แล้วควรมีวัสดุปิดหน้าดิน เพื่อรักษาความชื้นด้วยนะครับ ส่วนที่บ้านซินยอเหรอ เปิด open ไปเลย อย่าลืมนะครับ ส่วนผสม ดิน 1 ส่วน ขี้วัว 1 ส่วน แกลบ 2 ส่วน แค่นี้กุหลาบ happy ทากก็มีความสุข win-win ทั้งคู่ แล้วทาสกุหลาบล่ะครับ พร้อมโดนหนามตำหรือยัง แต่ไม่เป็นไร ซินยอว่าเพราะความรักก็ต้องมีเจ็บบ้างไรบ้าง เหมือนปลูกกุหลาบนั่นแหละเนอะ